ก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่องใครฆ่าซ่าร่า EP ที่ 5-6 นะครับ และก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็กดให้กันสักนิดนึงถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ย้อนกลับไปตอนที่อเล็กติดคุกอยู่ เขาก็นึกถึงเรื่องที่เซซ่าเคยบอกเขาไว้ ว่าถ้าเกิดอเล็กยอมรับผิดทุกคนเนี่ยก็จะได้ประโยชน์กันหมด แล้วเซซ่าเขาก็สัญญาว่าเขาจะคอยดูแลอเล็กเอง ตอนที่อยู่ในคุกอเล็กก็แค่ต้องไปนอนคุกสัก 2-3 อาทิตย์แล้วก็จะได้ออกมา แต่ตอนที่อเล็กอยู่ในคุกเขาก็โดนกระทืบอยู่ตลอด แล้วสิ่งที่เซซ่าจะตอบแทนให้ก็คือสุขภาพของแม่อเล็กเอง ในตอนนั้นอเล็กเขาก็โดนกระทืบเป็นกิจวัตรประจำวัน มันก็มีคนคอยมองอเล็กอยู่ พอโดนกระทืบเสร็จแน่นอนอเล็กก็ต้องไปที่ห้องพยาบาล มันก็มีผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาคุยกับอเล็กเขาก็ถามอเล็กว่านี่ติดคุกมากี่ปีแล้วเนี่ย อยู่นี่มา 8 ปีแล้ว ผู้ชายคนนี้เขาแนะนำตัวว่าเขาในชื่อคาร์ลอส อเล็กก็ถามว่านี่ต้องการอะไร คาร์ลอสบอกว่าเขาอยากเป็นแม่ทูนหัวของอเล็กไง กูโดนกระทืบมาตลอด แถมตอนนี้จะโดนตุ๋ยตูดอีก จากนั้นทนายเขาก็มาพบกับอเล็ก อเล็กก็ถามว่านี่เรื่องคดีของเขาเป็นไงบ้าง เขาจะได้ออกไปหรือยัง นี่เขาติดคุกมา 8 ปีแล้วนะ ตอนนั้นเซซ่ารับปากว่าจะให้เขาติดคุกแค่เดือนเดียว ทนายบอกว่าคดีของอเล็กเนี่ยยากมาก เพราะว่าไม่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์ว่าอเล็กเป็นคนบริสุทธิ์ได้เลย อเล็กก็ขอร้องให้ทนายช่วยเขาหน่อย ตอนนี้แม่ของอเล็กอยู่ด้านนอกแค่คนเดียว แล้วแม่เนี่ยก็ป่วยหนักขึ้นทุกวัน จนตอนนี้มาเยี่ยมไม่ได้แล้วด้วยซ้ำทนายก็เอ้า นี่ยังไม่มีใครบอกอีกเหรอ แม่ของคุณเนี่ยตายไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว อเล็กเขาก็ถึงกับพูดไม่ออก กลับมาที่ปัจจุบันกันต่อ หลังจากที่นักบัญชีที่อเล็กนัดเจอเขาถูกรถชนตาย ตำรวจเนี่ยก็เลยกักตัวอเล็กไว้ก่อน อเล็กเขาก็มั่นใจมากว่าไอคนที่ขับรถชนเนี่ยมันไม่ได้บังเอิญชนหรอก มันตั้งใจชนเลย แอลลอยหลังจากที่ขับรถชนคนเขาก็กลับมาที่บริษัท จากนั้นก็กินยากล่อมประสาท พอสติเขาเริ่มนิ่งขึ้นมาบ้าง เขาก็หยิบรูปใบหนึ่งขึ้นมาดู ซึ่งในอดีตในตอนที่เคมาบุกเข้าไปที่ห้องของซาร่าเพื่อที่จะไปขู่ว่าซาร่าห้ามเอาเรื่องที่รู้ว่าเขาเป็นตุ๊ดไปบอกใครเด็ดขาด แต่ว่าตอนนั้นซาร่าก็ไม่ค่อยฟัง เชมาก็พยายามจะขู่ซาร่าจนหัวของซาร่าไปกระแทกกับผนัง ซาร่าก็เลยขู่ว่าชีวิตของเชมาเนี่ยพังแน่นอน เชมาด้วยความที่ตกใจเขาก็เลยวิ่งออกจากบ้านไป แล้วก็ขับรถหนีไปเลย แต่ว่าตอนนั้นแอลลอยก็มาที่บ้านของซาร่าด้วยเหมือนกัน หรือว่าอย่างตอนที่ซาร่ามีอะไรกับโรดอนโฟ แอลลอยเองเขาก็อยู่แถวนั้นด้วยเหมือนกัน หรืออย่างตอนที่เซซ่าเข้าไปคุยกับซาร่า เซซ่าก็ชวนซาร่าไปนั่งรถเล่น แล้วถ้าซาร่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกโรดอนโฟก็ได้นะ ถ้าอยากให้เขารู้เนี่ย และแน่นอนซาร่าก็ไม่ได้บอก แล้วเธอก็เหมือนจะไปกับเซซ่าโดยดี ซึ่งในตอนนั้นแอลลอยเขาก็อยู่แถวนั้นเหมือนกัน แอลลอยก็เลยเดินมาเรียกซาร่าบอกว่าโรดอนโฟตามหาอยู่อะเซ็งเลยก้างขวางคอจริงกลับมาที่ปัจจุบันแอลลอยเขาก็พูดว่าทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดีคุณเซซ่าผมจัดการให้หมดแล้ว ส่วนตอนนี้อเล็กเขาก็โดนปล่อยตัว เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมีพยานรู้เห็นเยอะว่าอเล็กเป็นผู้บริสุทธิ์ตำรวจเขาก็เลยปล่อยตัวไปเอลิซาก็เลยถามว่าแล้วนี่เราจะทำยังไงกันต่ออเล็กก็เลยพาเอลิซาไปดูบ้าน ทั้งตรงทางเข้าแล้วก็ตรงบันได พอตื่นเช้ามาอเล็กเขาก็เอาข้อความที่ซาร่าเคยเขียนในไดอารี่เอามาไว้บนคอม ประโยคก็มีอยู่ว่าฉันคิดอยู่นานเลย แล้วฉันก็ตัดสินใจได้ ฉันบอกเรื่องทุกอย่างให้แอลลอยรู้ทั้งหมด มันเป็นเรื่องที่ยากแต่ยังไงก็ต้องบอกเขา จากนั้นแอลลอยก็ได้รับข้อความเป็นข้อความที่ไม่ระบุชื่อผู้ส่งด้วยพอเห็นข้อความที่ซาร่าเคยเขียนแอลลอยเขาก็ดูหน้าลนๆพอสักพักอเล็กก็เห็นกล้องวงจรปิดก็เหมือนว่าโรดอนโฟจะมาหาเขาอีกพออเล็กเจอโรดอนโฟ เขาก็ถามว่านี่ใช่ฝีมือนายใช่ไหมโรดอลโฟเองก็ถามเหมือนกันอเล็กนี่มึงจะฆ่ากูเหรออเล็กก็งงเขาไปทำอะไรตอนไหนโรดอลโฟบอกว่ามีคนขังเขาไว้ที่ห้องซาวน่าแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิขึ้นด้วยจนเกือบตายอ่ะเอลิซาก็เดินมาพอดีทำไมพี่ถึงคิดว่าเป็นอเล็กอ่ะเฮ้ยแล้วทำไมน้องกูมาอยู่นี่เนี่ยแล้วไอ้เรื่องที่ขังพี่ไว้ในห้องซาวน่าอเล็กไม่ได้ทำแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานเธออยู่กับอเล็กทั้งวันไอ้เรื่องนั้นเข้าใจแล้วแต่สองคนเนี่ยคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะแล้วพ่อรู้เรื่องหรือยังยังอ่ะแล้วก็ไม่ต้องบอกพ่อด้วยนี่น้องกูหรือแม่วะเนี่ยอเล็กบอกว่ามีคนจ้องเล่นงานโรดอนโฟอยู่ตอนแรกก็โทษโรดอนโฟว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องเขาตายแล้วก็มาเรื่องนี้อีกทั้งสองเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนโอเคเข้าใจแล้วแต่เรื่องของทั้งสองคนรับรองเลยว่าจบไม่สวยแน่ตอนนี้เคมาเขาก็เรียกคาร่ามาที่บ้านเพื่อที่จะมาคุยเรื่องงานกับเธอโรเลนโซลองอ่านประวัติของคาร่าเธอเนี่ยเคยเป็นทั้งสาวเสิร์ฟผู้ช่วยคัดเลือกนักแสดงช่างทำเล็บภารโรงพนักงานขายก็เคยทำทำไมคาร่าเปลี่ยนงานเยอะจังก็แค่เบื่องานไงแล้วเธอก็เก่งหลายด้านโรเลนโซบอกว่างานที่เขาจะเสนอให้คาร่าทำมันจะเป็นงานที่สำคัญมากสำหรับคาร่าเองแล้วก็เขาด้วยคาร่าเองเธอก็ทำงานมาเยอะงานอะไรเนี่ยเธอก็ทำให้ได้ทั้งนั้นแหละเคมาเขาก็เลยบอกว่างานที่จะให้คาร่าทำก็คือเป็นแม่อุ้มบุญให้กับพวกเขาคาร่าได้ยินครั้งแรกก็ตกใจเหมือนกันไม่นึกว่าจะเป็นงานนี้แต่ว่าเธอก็ยินดีรับเลยคาร่าเองก็ดีใจเหมือนกันที่จะได้มีครอบครัวสักทีส่วนเรื่องเงินเดี๋ยวตกลงกันทีหลังเซซ่าตอนนี้ก็มาเตรียมพิธีเปิดงานฉลองคาสิโนสาขาใหม่เพื่อนเขาก็เดินมาบอกว่าเนี่ยนักบัญชีที่เราจ้างมาเพิ่งตายไปเมื่อคืนสงสัยคงเมาแล้วก็เดินให้รถชนเซซ่าบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหานักบัญชีคนใหม่ก็ได้เขาก็พอมีคนที่อยู่ในใจอยู่เหมือนกันแอลลอยเองก็อยู่ที่งานนี้ด้วยก็มีพนักงานเดินเอาเอกสารมาให้แอลลอยเซ็นเป็นใบค่าเบิกพวงหลีดของนักบัญชีที่ตายไปกูขับรถชนเองแท้ๆต้องมาเซ็นพวงหลีดให้เขาอีกพอเซ็นเอกสารเสร็จแอลลอยก็เริ่มอาการไม่ค่อยดีโรนัลโฟก็เดินมาหาเขาอีกถามเรื่องกล้องวงจรปิดไปถึงไหนละแอลลอยงงกล้องวงจรปิดอะไรก็เรื่องที่ให้ไปเช็คกล้องวงจรปิดไงว่าใครที่มันเป็นคนขังเขาในห้องซาวน่าแอลลอยลืมแล้วเหรอแอลลอยก็อ๋อเขาเนี่ยไปเช็คมาแล้วกล้องวงจรปิดมันเสียแล้วเสียวันที่กูเกือบโดนฆ่าพอดีเนี่ยนะโรนัลโฟเนี่ยโมโหมากเขาเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าแม่ไปเห็นอะไรดีในตัวแกนักหนาเพราะแอลลอยคนเดียวเลยทำให้ไม่รู้ว่าใครที่มันอยากฆ่าเขาผมขอโทษครับคุณโรนัลโฟเดี๋ยวจะตามช่างมาให้โรนัลโฟมันก็ด่าแอลลอยจนร้องไห้พอแอลลอยเครียดจัดๆเขาก็หยิบยาขึ้นมากินอีกในเมื่อก่อนแอลลอยก็เคยมาคุยกับซาร่าเขาก็บอกกับซาร่าว่าถ้าซาร่ามีอะไรเนี่ยไว้ใจเขาได้เลยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าระหว่างซาร่ากับคุณเซซ่าซาร่าก็ไม่ได้ตอบแต่ว่าไปกอดแอลลอยแทนโอ้ยเป็นใครใครก็ชอบแอลลอยตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเริ่มมึนยาเขาก็เริ่มเห็นภาพหลอนของซาร่ามารีน่าเธอก็เรียกแอลลอยหลายรอบกว่าแอลลอยจะรู้สึกตัวมารีน่าก็ถามว่าแอลลอยเป็นอะไรหรือเปล่าเธอก็มีเรื่องจะถามแอลลอยหน่อยเอลิซ่ามาบอกเธอว่ามาคุยกับนายเรื่องซาร่าแอลลอยไปบอกเอลิซ่าเหรอว่ามีคนไปตัดสายร่มชูชีพของซาร่าเหรอนายปิดบังเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่าแอลลอยโรนัลโฟก็เดินเข้ามาหาพอดีนี่ทั้งสองคนมีอะไรกันหรือเปล่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกเราไปกันดีกว่าในตอนที่งานกำลังจะเริ่มอเล็กกับเอลิซ่าทั้งสองคนเนี่ยก็มาที่งานนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าอเล็กเขามีแผนที่จะป่วนงานนี้จากนั้นอเล็กกับเอลิซ่าก็ไปที่ห้องของเซซ่าเขาก็เริ่มทำการแฮ็กคอมของเซซ่าเพื่อที่จะดึงข้อมูลที่เขาต้องการออกมาอเล็กถามเอลิซ่าว่านี่ไม่คิดจะสงสัยแผนของเขาสักหน่อยเหรอว่าเขากำลังจะทำอะไรครอบครัวของเอลิซ่าเอลิซ่าเองก็ไม่ได้สนใจหรอกขอแค่เธอรู้ความจริงก็พอ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าครอบครัวของเธอเนี่ยส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของซาร่าหรือเปล่า จากนั้นอเล็กก็โหลดข้อมูลลง USB ที่เหลือก็แค่นั่งรอ อเล็กเขาก็บอกว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาต้องทำ จากนั้นอเล็กก็เริ่มนับถอยหลัง 3 นาที ตอนนี้พิธีเปิดคาสิโนก็ใกล้จะเริ่มแล้ว พวกนักข่าวก็มาทำข่าวกันเยอะแยะ จากนั้นเซซ่าก็เริ่มออกไปพูด พอเซซ่าพูดเสร็จเขาก็ให้ทุกคนได้ดูวิดีโอว่าคาสิโนที่นี่มีอะไรบ้าง พออเล็กดูที่นาฬิกาเขาก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้ว จากนั้นไฟในงานคาสิโนก็ดับ ในตอนแรกที่เป็นวิดีโอ present เปิดตัวคาสิโนใหม่ มันก็เปลี่ยนเป็นวิดีโอของเซซ่าแทน เป็นวิดีโอที่เขาออกไปล่าสัตว์สงวน หรือว่าสัตว์หายาก เซซ่าก็สั่งให้ลูกน้องรีบปิดวิดีโอเลย แล้วก็ขอร้องให้นักข่าวหยุดถ่าย แล้วแน่นอนข่าวเด็ดขนาดนี้ นักข่าวก็ต้องอยากได้ข่าวอยู่แล้ว ทุกคนในงานก็งงว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น พอวิดีโอถูกปิดลง เอลลอยเขาก็เดินถือปืนเข้ามา แขกในงานเนี่ยก็พากันหนี เอลลอยบอกให้ทุกคนหุบปากไปก่อนเลย ตอนนี้เขาไม่ไหวแล้ว เขาไม่อยากรู้ความลับอะไรอีกแล้ว ทุกคนก็ลุ้นว่าเซซ่าจะโดนยิงหรือเปล่า แล้วเสียงปืนมันก็ดังขึ้น แต่ว่าตอนนี้แอลลอยยังไม่ตาย ต้องย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นิดนึง ในตอนที่แอลลอยยังเดินอยู่ในงาน เขาก็นึกถึงคำพูดที่โรดอนโฟด่าเขาว่าแม่ของโรดอนโฟเนี่ยเห็นอะไรในตัวแอลลอยกันแน่ จริงๆแล้วเมื่อก่อนแอลลอยก็เป็นเด็กปกติที่มีพ่อมีแม่คอยเลี้ยง แต่ว่าพ่อของแอลลอยก็ชอบล่วงละเมิดทางเพศเขาในตอนเด็ก แอลลอยก็พยายามตะโกนเรียกแม่ แต่แม่ก็ไม่ได้ช่วย จากนั้นแอลลอยก็ไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์ แล้วมารีนาก็มาที่นั่นพอดี เพื่อที่จะรับเด็กไปเลี้ยงดู พอเธอเห็นแอลลอยในตอนเด็ก เธอก็คิดว่าเด็กคนนี้หน้าตาน่ารักดี คนดูแลเนี่ยก็เลยบอกว่าพ่อแม่ของแอลลอยเนี่ยตายไปหมดแล้ว ก็เลยได้มาอยู่ที่นี่แทน แม่ของเด็กคนนี้ตายเพราะว่าตกบันไดตาย ส่วนพ่อก็โดนไฟคอกตาย พอมารีนาได้ฟังก็สงสารเด็กคนนี้ เธอก็เลยรับแอลลอยมาเลี้ยง กลับมาที่เหตุการณ์ก่อนที่จะมีเรื่องโรเลนโซ คาร่าแล้วก็เชมา ทั้ง 3 คนเพิ่งมาถึงที่นี่ พอมาถึงคาร่าเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน พอกำลังจะทำธุระเธอก็ได้ยินเสียงไอ้ห้องข้างๆ เฮ้ยมันทำอะไรกันวะ ส่วนไอ้2คนที่อยู่ห้องข้างๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือเซซ่าพ่อของโรดอนโฟ แล้วก็โซเฟียเมียของโรดอนโฟ เซซ่าคิดว่าในห้องน้ำเนี่ยที่มันแคบไป ก็เลยชวนโซเฟียออกไปด้านนอก แล้วก็ชวนมีอะไรกัน คาร่าเนี่ยก็แอบดูอยู่ มันก็ผ่านไปสักพักหนึ่งเซซ่าก็เดินออกมาจากห้องน้ำจากนั้นโซเฟียก็เดินตามออกมา แล้วคาร่าก็ค่อยเดินออกมา เชมาก็เดินเข้ามาคุยกับคาร่า เฮ้ยนี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โซเฟียบอกอ๋อไม่มีอะไร แต่วันนี้พ่อของเชมามาด้วยใช่ไหม เธอไม่ได้เจอคุณเซซ่ามานานแล้ว ก็เลยจำไม่ค่อยได้ เชมาก็ชี้ให้ดู นั่นไงพ่อเขายืนอยู่ตรงนั้น อ๋อแล้วนี่พ่อกับแม่นายเนี่ยยังแต่งงานกันอยู่หรือเปล่า ก็ใช่ไง ทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกกันนะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ นี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย คาร่าบอกไม่มีอะไรหรอก นานๆเธอจะออกงานสักทีนึง โอเค ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว แล้วถ้าพ่อกับแม่เขาถามก็อย่าลืมบอกตามที่คุยกันไว้ ก็คือตอนนี้ยังห้ามบอกใครเรื่องที่เราตกลงกัน ได้เลยเคมา ตอนนี้แอลลอยก็กลับมาที่ห้องทำงานของเขา แอลลอยสติตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว แล้วเขาก็หยิบปืนขึ้นมา ในตอนนั้นตอนที่ซาร่ามาคุยกับแอลลอย แอลลอยบอกกับซาร่าว่าถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยก็มาปรึกษาเขาได้ ซาร่าเธอก็เลยกอดแอลลอย แต่แอลลอยเนี่ยมันจะเอาซาร่าแทน ซาร่าก็เลยผลักออก นี่แอลลอยจะทำอะไรเนี่ย ดูสารรูปตัวเองซะก่อน แอลลอยก็บอกกับซาร่าว่าเขาเนี่ยชอบซาร่ามาก เขาว่ารักซาร่าจริงๆ ไม่เหมือนกับโรนัลโฟแล้วก็เซซ่า ใช่นายมันไม่เหมือนจริงๆเพราะว่านายมันก็แค่คนรับใช้ไงไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยแถมยังโดนตบหน้าอีกตอนนี้แอลลอยเขาก็หยิบรูปซาร่าขึ้นมาดูก็ดูเหมือนว่าแอลลอยเขาจะคิดถึงซาร่ามากนี่ก็ผ่านมา18 ปีแล้วแอลลอยยังเก็บรูปของซาร่าไว้อยู่เลยจากนั้นเขาก็เอาปืนออกไปด้วยเชมากับโรเลนโซทั้งสองคนก็มาหามาเรียนาเชมาก็ถามแม่ว่านี่จำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมมาเรียนาก็จำได้เธอชื่อคาร่าไงคนที่เคยอยู่บ้านเราจากนั้นทั้งสองคนก็ทักทายกันพอคุยกันอยู่เซซ่าก็เดินเข้ามาโรเลนโซบอกขอตัวก่อนนะตอนนี้เขายังไม่อยากมีเรื่องเซซ่าก็เดินมาทักคาร่าโอ้เป็นไงมั่งไม่เจอกันนานเลยพอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วสวยขึ้นเยอะเลยนะแหมคุณเซซ่าก็ยังปากหวานเหมือนเดิมเลยเชมาเขาเลยชวนคาร่าไปที่อื่นดีกว่าจากนั้นก็มาคุยกับพ่อของเขาเชมาบอกว่าที่เขามาที่นี่ก็เพราะว่าแม่ขอร้องมาเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยากสร้างภาพครอบครัวแสนสุขไงเพราะฉะนั้นพ่อเองก็อย่าไปหาเรื่องโรเลนโซแล้วกันโอเคไหมพ่อพ่อว่ายากเลยลูกเอ้ยโอ้ยคุณละเหนื่อยใจกับพ่อจริงๆจากนั้นโรดอนโฟก็เดินมากับโซเฟียโรดอนโฟเองก็จำคาร่าได้เขาก็แนะนำให้คาร่ารู้จักกับโซเฟียเนี่ยโซเฟียเมียเขาเองคาร่าก็อึ้งนิดๆแน่ใจเลยโรดอนโฟคนนี้เมียคุณเหรอก็ใช่ไงคาร่าโอ้ยพูดไม่ออกเลยพอแอลลอยเดินมาจากออฟฟิศเขาก็ได้ยินเสียงใครไม่รู้อยู่ที่ห้องคุณเซซ่าพอเดินไปดูก็เจออเล็กกับเอลิซาอยู่ที่นั่นแอลลอยก็เลยคิดที่จะยิงอเล็กพอกำลังจะเหนี่ยวไกเขาก็ได้ยินเสียงของซาร่าพอเขาหันไปดูก็เห็นภาพหลอนของซาร่าแอลลอยตกใจโอ้โหมาเป็นตัวเลยภาพหลอนของซาร่าบอกว่าแอลลอยเนี่ยรู้ความจริงมาทั้งหมดแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะช่วยเธอเลยก็จริงที่แอลลอยเคยเห็นอะไรมาหลายๆอย่างทั้งตอนที่ซาร่ามีอะไรกับโรดอนโฟแถมยังไปมีอะไรกับเซซ่าอีกแอลลอยเขาก็รู้เห็นทุกอย่างแอลลอยก็เลยตัดสินใจไม่ยิงอเล็กเพราะตอนนี้สติเขาเริ่มหลุดแล้วเพราะว่าความกดดันทุกอย่างอยู่ที่แอลลอยมากเกินไปอย่างตอนที่เขาเป็นเด็กแม่ของแอลลอยกำลังซ่อมอะไรบางอย่างอยู่บนหลังคาส่วนแอลลอยก็ปั่นจักรยานอยู่แถวนั้นพอดีแล้วก็ปั่นไปชนบันไดที่แม่กำลังปีนอยู่แม่ของแอลลอยก็ไล่แอลลอยไปเล่นที่อื่นเขาก็เลยขับจักรยานชนบันไดจนแม่ของเขาเนี่ยร่วงตกมาตายส่วนบ้านของตัวเองแอลลอยก็เผาทิ้งมันก็ทำให้พ่อถูกไฟคอกตายทางอเล็กตอนนี้ก็เพิ่งออกจากห้องของเซซ่าและตอนนี้มันก็ได้เวลาที่แผนการของอเล็กจะเริ่มจากนั้นสัญญาณเตือนก็เริ่มดังเอลิซาก็นึกขึ้นมาได้เธอลืมหน้ากากไว้ที่ห้องของพ่อก็เลยต้องรีบวิ่งไปเอาอเล็กก็เลยยืนรอก่อนพอเอลิซาเดินไปเอาหน้ากากเพื่อนของเซซ่าก็เดินเข้ามาพอดีอ้าวอเล็กพูดแค่คำเดียวโดนต่อยซะร่วงจากนั้นอเล็กก็วิ่งหนีไปส่วนที่งานเนี่ยก็เกิดเรื่องวุ่นวายและแอลลอยเขาก็เอาปืนมาจ่อเซซ่าแอลลอยเขาคิดจะฆ่าตัวตายในงานนี้เพราะเขาเองก็รับไม่ไหวแล้วกับเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขาตอนเด็กเนี่ยก็ฆ่าพ่อแม่ตัวเองพอโตมาก็ดันไปรู้ความลับอะไรเยอะแยะแถมปัจจุบันก็เพิ่งฆ่าคนตายไปอีกพอแอลลอยจะยิงตัวตายมันก็มีบอดี้การ์ดที่อยู่แถวนั้นยิงปืนใส่แอลลอยก่อนสุดท้ายเขาก็เลยยังไม่ตายเพื่อนของเซซ่าก็เดินมาบอกว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งเจอตัวอเล็กเลยมันอยู่ที่นี่เซซ่าก็เลยสั่งให้ทุกคนล็อกประตูให้หมดห้ามใครออกไปไหนทั้งนั้นแล้วก็ลากตัวอเล็กมาให้ได้ที่งานเขาพังแบบนี้มันต้องเป็นฝีมือของอเล็กแน่นอนส่วนอเล็กตอนนี้กำลังต่อยกับพวกบอดี้การ์ดอยู่และเขาก็วิ่งหนีจนมาเจอเซซ่านี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ18 ปีที่ทั้งคู่ได้เห็นหน้ากันจริงๆอเล็กก็กะจะเดินไปต่อยกับเซซ่านั่นแหละแต่ก็มีบอดี้การ์ดมาคว้าตัวอเล็กไว้ส่วนเอลิซ่าก็พยายามจะช่วยอเล็กโดยการที่เข้ามาคุยกับเซซ่าว่านี่พ่อมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่เซซ่าเขาพยายามไล่เอลิซ่าออกไปบอกว่าให้กลับบ้านไปก่อนเธอก็พยายามถ่วงเวลาให้อเล็กหนีไป พออเล็กหนีไปได้เอลิซาก็เลยถึงยอมกลับส่วนเพื่อนของเซซ่าก็วิ่งไปดูที่ห้องกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะหาว่าอเล็กมันหนีไปทางไหนแล้วก็เจอตัวอเล็กแล้วเขาก็เลยโทรบอกเซซ่าว่าตอนนี้อเล็กมันหนีไปทางห้อง VIP ที่อยู่ชั้นใต้ดินเซซ่าก็โอเคเดี๋ยวเขาจะรีบลงไปตอนนี้ที่หน้างานคาสิโนก็เริ่มวุ่นวายทั้งตำรวจทั้งนักข่าวก็มากันเพียบเชมาก็เดินมาคุยกับโรดอนโฟเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องช่วยอเล็กนะไม่งั้นอเล็กไม่รอดแน่โรดอนโฟไม่ได้ตอบอะไรแต่ก็วิ่งไปเลยตอนนี้อเล็กก็กำลังหาทางออกอยู่แต่เขาก็ออกไม่ได้เพราะว่าประตูล็อกทุกบานตอนนี้โรดอนโฟก็วิ่งไปที่ห้องกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะไปดูว่าตอนนี้อเล็กอยู่ที่ไหนเพื่อนของเซซ่าบอกว่าตอนนี้อเล็กอยู่ที่ชั้นใต้ดินมันเนี่ยออกมาไม่ได้แน่นอนอเล็กเนี่ยโคตรโง่เลยที่ลงไปที่นั่นประตูทุกบานมันต้องเข้ารหัสไม่งั้นก็ออกมาไม่ได้แล้วกูจะช่วยเพื่อนกูยังไงวะเนี่ยโรดอนโฟเขาก็เลยออกมาจากห้องนั้นเชมาก็ถามว่านี่จะเอาไงกันดีเอลิซาก็เดินมาหาพี่ทั้งสองคนโรดอนโฟก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ก็บอกให้ทุกคนตามมาเถอะส่วนเซซ่าตอนนี้ก็มาถึงที่ห้องใต้ดินแล้วเขาก็พยายามเดินหาตัวอเล็กไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอเล็กก็ออกมาเซซ่าก็เลยยิงอเล็กไปทีหนึ่งแต่ว่าโดนแค่แขนทั้งคู่เนี่ยก็เลยต่อยกันตอนนี้เอลิซากับเชมาก็วิ่งตามโรดอนโฟทั้งคู่ก็ไม่รู้หรอกว่าโรดอนโฟจะพาพวกเขาทั้งสองคนไปที่ไหนแต่ก็วิ่งตามไปก่อนพอมาถึงด้านล่างโรดอนโฟก็ใช้ให้เอลิซาไปดูที่รถตู้ปกติแล้วคนขับรถมันชอบเก็บกุญแจรถไว้ที่รถนั่นแหละลองหาดูเผื่อเจอทางอเล็กเองก็ยังต่อยกับเซซ่าไม่เลิกเชมากับโรดอนโฟก็พยายามพังประตูเข้าไปตอนนี้อเล็กเขาก็เหมือนจะชนะเซซ่าและเขาก็พังประตูออกมาเองส่วนเซซ่าก็ไปนอนเล่นอยู่ข้างในพอออกมาเจอเชมากับโรดอนโฟเอ้ยมึงสองคนมาทำอะไรที่นี่เนี่ยไปไกลๆเลยทั้งสองคนพยายามเจรจากับอเล็กเอ้ยอเล็กใจเย็นก่อนเราสองคนมาช่วยนะคุยกันไม่รู้เรื่องสักทีเอลิซาก็เลยเดินมาเรียกอเล็กบอกให้ขึ้นรถไปได้แล้วรีบหนีจากที่นี่เลยแล้วทั้ง4คนก็ขับรถออกไปจากที่นี่ส่วนทางเซซ่าเองเขาก็พาพวกลูกน้องมาบุกที่บ้านอเล็กเผื่อว่าอเล็กมันจะกลับมาที่นี่พอลองเข้ามาดูในบ้านก็ไม่เจอใครเขาก็หยิบรูปของซาร่าขึ้นมาดูก็เลยนึกถึงเรื่องเก่าเพราะว่าเขาเองก็เคยมีอะไรกับซาร่าเป็นเพราะอีเด็กผู้หญิงคนนี้แท้ๆชีวิตเขาเลยต้องมีเรื่องวุ่นวายแบบนี้ด้วยความที่เซซ่าโมโหเขาก็เลยพังข้าวของของอเล็กทั้งหมดส่วนทางอเล็กที่หนีรอดมาได้เขาก็ได้รับบาดเจ็บโดนยิงเข้าที่แขนแต่อเล็กบอกว่าเขาไม่ไปที่โรงพยาบาลหรอกเพราะว่าเขาเป็นอดีตนักโทษและเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เชมาก็ถามว่าไอ้ภาพที่พ่อเขาล่าสัตว์เนี่ยใช่ฝีมือของอเล็กหรือเปล่าไปได้มาจากไหนวะอเล็กก็ไม่ตอบเชมาก็พูดต่อเขานี่งงจริงๆเลยว่าแอลลอยมันคิดอะไรอยู่อยู่ๆจะมาฆ่าตัวตายในงานคาสิโนเฉยเลยเอลิซาเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแอลลอยจะฆ่าตัวตายก็ใช่ไงเอลิซาไม่รู้ทำไมมันคิดอย่างนั้นอเล็กบอกว่าฝีมือเขาเองแหละเขาก็แค่ฉวยโอกาสจากความรู้สึกผิดของแอลลอยแล้วก็แค่ส่งข้อความไปเตือนแอลลอยว่าเด็กที่อยู่ในท้องของซาร่าไม่ใช่ลูกของโรดอนโฟโรดอนโฟถึงกับหันมามองหน้าแล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับใครที่ฟังมาจนถึง EP นี้งงไหมว่าใครฆ่าซาร่าแล้วถ้าใครฟังแล้วเกิดถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยสำหรับใครที่อยาก donate ก็ donate กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ donate กันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ